มาดูในส่วนของการตรวจสอบเรื่องทะเบียนโดรนกสทช.นะครับ ง่ายๆนะครับ ก็เข้าไปตามลิงก์ที่ทางผมได้ส่งไปให้นะครับ ที่กสทช.นะครับแคปไม่เกี่ยวนะครับ อันนี้กสทช.นะครับ แล้วก็คลิกไปที่ล็อกอินโดยที คลิกไปที่ 3 ขีดแนวนอนสีขาวมุมบนขวามือนะครับ 3 ขีดสีขาวมุมบนขวามือนะครับ แล้วเข้าไปที่คำว่าหน้าหลักนะครับ อันนี้ ถ้าสมมุติว่า อันนี้ผมล็อกอินไปแล้วมันจำไว้แล้วนะครับสำหรับท่านที่ยังไม่เคยเข้านะครับ พอเราคลิกเข้าไปตรงคำว่าหน้าหลักนะฮะเขาจะให้ใส่อีเมลกับ password ก็คือเราก็ใส่อีเมลที่แจ้งทางผมไว้นะครับ แล้วก็ password ก็ตามที่บอกไว้เลยนะครับ อันนี้นะครับ เขาเข้าไปตรงเข้าถึงหน้านี้แล้วเรียบร้อยนะครับ เข้าอีเมลกับ password ตรงหน้าหลักเรียบร้อยแล้วนะครับ จะเข้ามาถึงหน้านี้นะครับ พอมาถึงหน้านี้แล้วนะครับ ให้คลิกไปที่3ขีดสีขาวเช่นเดิมนะครับ อันนี้เป็นเจอ ที่มีรูปหน้าคนเนี่ยเราสามารถใส่รูปได้เป็นการตั้งโปรไฟล์ส่วนตัวนะครับ แล้วก็ออกจากระบบนะครับ อันนี้เราคลิกไปที่3ขีดปุ๊บ เราก็ คลิกไปที่ แตะไปที่สามเหลี่ยมตรงยื่นคำขออนุญาตนะครับ ยื่นคำขออนุญาต นะเราติดตามสถานะคำขอเลยนะครับ อันนี้จะเป็นการติดตามได้ตลอดเลยนะครับ สถานะคำขอก็ดูตรงนี้เลยนะครับเห็นไหม เลขที่คำขอจะมีกี่ลำอยู่ตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็เลื่อนไปดูนะครับ อันนี้จะเป็นตัวเลขนะครับ โอเค Mavic Pro อันนี้ของผมเองนะครับ <laughs> เยอะมากหลายลำเลยจดไว้นะครับ อันนี้ใบรับรองอิเล็กทรอนิกส์ผ่านการอนุมัติเรียบร้อยอันนี้นะครับ นี่เห็นไหมฮะอันนี้ใบรับรอง เราก็เลื่อนมาทางขวาเรื่อยๆนะครับ ถ้าทำในคอมทางขวานี้เขาจะสามารถ กดแล้วก็ปริ้นได้เลยนะครับ อันนี้เราอยู่ในมือถือนะครับ ก็คลิกไปที่ตรงตัวเลขสีน้ำเงินนะครับ นะครับ อันนี้เขาจะ ลำนี้เลยเขาจะบอกไว้เลยนะครับว่าเอกสารขอขึ้นทะเบียน เอกสารใบเสร็จรับเงิน เอกสารรับรองการขึ้นทะเบียน ให้เราคลิกไปดูที่เอกสารการรับรองการขึ้นทะเบียน คลิกไปตรงแดงๆครับ ใต้คำว่า 30 พฤษภาคมนะฮะ คลิกเข้าไปนะครับ อันนี้เขาจะให้เราดาวน์โหลดใช่ไหมครับเนี่ย เราก็ดาวน์โหลดไปเลยนะครับ อันนี้เราก็ตั้งชื่อใหม่เป็น ตั้งชื่อนะครับ ตั้งชื่อเป็นกสทช.ลำไหนของผม DJI Mavic Pro แล้วแต่เราจะตั้งเลยนะครับ แล้วก็ดาวน์โหลดนะครับ จดจำตัวเลือกนี้ ก็เลือก เราเปิดด้วยอะไรนะครับ WPS Office นะครับ ผมเปิดด้วยตัวนี้ ให้สิทธิ์นะครับ อันนี้มาแล้วเรียบร้อยนะครับ อันนี้เป็นใบ นะฮะ ใบอนุญาตจะอยู่ในนี้ จะไปอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่ดาวน์โหลดออกมาได้เลยนะครับ หรือไม่ก็ไปที่ร้าน หรือถ้ามีเครื่องปริ้นก็สามารถปริ้นออกมาได้เลยนะครับ อันนี้เป็นใบทะเบียนอนุญาตกสทช.นะครับ โอเคนะครับ เรียบร้อย ขอบคุณครับที่ติดตามกันนะครับ ไม่เข้าใจอะไรตรงไหนทัก Facebook ส่วนตัวได้เลยนะครับ รันลาดลีนะครับ ขอบคุณครับ